ผมก็
ราคาสินค้าต่อสินค้าที่จะเข้าไป
จากบริษัทแหลมทอง กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการนะครับ
ขายนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศ
เป็น
แล้วก็
บริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง
การศึกษาวิจัยในด้าน
ปศุสัตว์นะครับนะเป็นหลักนะครับก็คือเรามีเกี่ยวกิจการเรื่อง
sustain เนี่ย มาแรงมากๆผมก็มีโอกาสได้ไปร่วมงาน
ไก่เนื้อนะเราทำตั้งแต่
นะครับของระดับโลก
พ่อแม่พันธุ์ปู่ย่าพันธุ์นะครับ
ทั้ง World Poultry ทั้งทางด้านสุกรทั้งด้านไก่
แล้วก็ เรามี การส่งออกนะฮะไปต่างประเทศนะครับ
คือ แทบจะครึ่งหนึ่งเลยพูดถึงเรื่องของ sustain
แล้วก็มีขายภายในประเทศนะครับ แล้วก็ เรื่องไก่ไข่แล้วก็
นะครับพูดถึงเรื่องของ
มีการเลี้ยงไก่ไข่
จะทำยังไงให้สินค้าเนี่ย
นะครับเป็น
ปลอด
1 ล้านตัวนะครับ
กับ ในการใช้ยาปฏิชีวนะ
ก็มีการ
แล้วจะต้องมีอะไรมาทดแทนเพื่อให้
ส่งเข้า modern trade แล้วก็ขายทั่วไปนะแล้วก็มีการสุกรนะครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่ง
แล้วก็มี เรา
เป็นที่ยอมรับของทั่วโลก
มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องกระสอบนะครับ
ผมว่าแนวทางก็ออกมาคล้ายๆกัน
เรื่อง
นะครับ
อาหารต่างๆ เรื่อง
ผมอยากจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ
ไส้กรอก
ผมเชื่อว่าอย่างท่านดร.ไพรัตน์ก็คง
แป้งนะครับ นมนะครับอันนี้ก็
พูดถึงผลิตภัณฑ์ซึ่งมัน
ซึ่ง เราคิดว่า
ผลิตภัณฑ์ซึ่ง อย่างอะไรนะครับ
งานนี้นะครับมหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วก็
made without antibiotics นะครับ อย่างเบทาโกรก็มีผลิตภัณฑ์ก็คือ
ชมรม
SPL
สมาพันธ์สัตว์บาลเนี่ยนะครับ
นะครับ
ก็จะ
RWA เนี่ยนะครับ คือต้องยอมรับว่าทุกวันนี้
มีเราจะได้ประชาสัมพันธ์บริษัทนะครับแล้วก็หาคนมาร่วมงานในกิจการของเรา
เราพยายามจะมุ่งไปสู่ผลิตภัณฑ์ซึ่ง ไม่ใช้ ยาปฏิชีวนะ
ซึ่งกำลังขยายตัวนะครับ
หรือไม่ใช้อะไรซึ่งเป็น
เราก็ยินดีต้อนรับ
ผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของมนุษย์แต่
นักศึกษานะครับทุกท่านนะครับที่มาสมัครงานที่
มันต้องมีงานศึกษาวิจัยมารองรับเยอะมาก
บริษัทเราได้นะครับ
เหตุผลเพราะว่าถ้าเราเลี้ยงแบบไม่ใช้
เรา จากการที่มาที่ม.นเรศวรเนี่ยก็ได้
antibiotic มันก็เกิดความสูญเสีย
มีความประทับใจเกี่ยวกับเรื่อง
แล้วมันก็เกิดปัญหา
การจัดการระบบจัดการที่ดีนะครับนะสถานที่นะดีนะครับ
พูดง่ายๆว่าราคาอาจจะดีแต่ว่าพอไป weight กับ ผลผลิตที่ออกมา
การ
มันก็อาจจะไม่คุ้มก็ได้
ขั้นตอนในการทำงานนะครับ
เพราะฉะนั้นงานวิจัยของเราช่วงนี้ก็จะทำในด้านนี้ค่อนข้างจะเยอะ
มีระบบ นะครับก็ สื่อให้เห็นว่า
ผมยกตัวอย่างว่าสมมติมีหมู100 ตัวลงไปเลี้ยง
เป็นมหาวิทยาลัยที่ พร้อมนะครับพร้อมแล้วก็
ในเล้า เราสามารถที่จะเลี้ยงหมูให้
สามารถที่จะ
แบบไม่ใช้ ยาปฏิชีวนะเลย
เติบโต นะครับ
แม้แต่นิดเดียว
ขยายผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพได้นะครับ
เหลือแค่ครึ่งเดียว ทุกวันนี้เหลือแค่ครึ่งเดียวเอง มันต้องถูกใช้
ถ้าครั้งต่อไปก็อยากจะขอให้
มันต้องถูก separate ออกไปจากฝูง เพราะฉะนั้นหมูครึ่งเดียวที่จะไปขาย
ผู้ที่สนใจเนี่ยนะฮะมาร่วมงานกันเยอะๆนะครับก็
ให้ได้มูลค่า
จะได้ความรู้นะครับแล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์
ก็ต้องถามว่าราคามันเท่าไหร่ มันคุ้มหรือไม่ แล้วในครึ่งเดียวน่ะ
นะครับ